สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโชและนี่คือพอดแคสต์ลำดับที่หนึ่งของผมนะครับ เรื่องที่ผมอยากจะนำมาพูดคุยให้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องราวของเกม อาร์ พี จี หรือว่าเกมภาษาที่ผมชื่นชอบเป็นลำดับต้นๆ ซึ่งมันก็คือ Dragon Quest นั่นเอง ผมขอเกริ่นนำถึงเรื่องของคำว่าเกมภาษาก่อนก็แล้วกันนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเกมเมอร์ยุคใหม่จะยังเรียกเกมแนวนี้ว่าเกมภาษาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเด็กยุคผมจะคุ้นเคยกับคำคำนี้นะครับ เกมภาษาหรือว่าเกม อาร์ พี จี เป็นตัวย่อมาจากคำว่า Role Playing Game หรือว่าเกมที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครในเกมนั้นๆ พูดให้ง่ายก็คือตัวเกมจะใช้การพูดคุยเป็นส่วนใหญ่ในการเล่น แล้วก็ไอ้เกมแนวนี้ที่เด็กบ้านเราส่วนใหญ่รู้จักกันดีก็คงหนีไม่พ้นตระกูล Dragon Quest แล้วก็ Final Fantasy นี่แหละ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันยังมีเกมภาษาดีๆอีกเยอะเลยนะครับ เอาไว้วันหน้าผมจะนำมาเล่าให้ฟังต่อก็แล้วกัน มาพูดถึงเกมแรกของผมกันต่อดีกว่า Dragon Quest เนี่ยวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ผมจำวันนี้ได้แม่นยำไม่เคยลืมเพราะว่ามันเป็นวันเดียวกับวันที่ผมเกิด แต่ว่าคนละปีเท่านั้น พูดง่ายก็คือผมเป็นน้องชายที่เกิดช้ากว่า Dragon Quest สาม ปีนะครับ Dragon Quest เนี่ยเริ่มต้นจากที่คุณยูจิโฮริที่เป็นคนคิดคอนเซปต์ของเกมขึ้นมา ทั้งเขียนบทด้วยร่างฉากด้วยแล้วก็วางภาพรวมกว้างๆของตัวละคร หากใครที่อยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ขอแนะนำให้หามังงะเรื่อง Making of Dragon Quest มาอ่านนะครับ แล้วเพื่อนๆจะชื่นชอบเกมนี้อีกเป็นเท่าตัวเลย สิ่งที่ทำให้ผมแอบชื่นชอบ Dragon Quest มากกว่า Final Fantasy ก็คงเป็นเรื่องของการออกแบบตัวละครนี่แหละครับ ทั้งตัวเอกตัวประกอบนะครับ มอนสเตอร์ทั้งหมดเป็นฝีมือของอาจารย์โทริยามะอากิระผู้วาด Dragon Ball นั่นเอง แน่นอนว่า Dragon Ball เป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งของเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ในยุคผมนะครับ เรียกได้ว่าสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดในตอนนั้นก็คือการปล่อยพลังคลื่นเต่าได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้สเกลเตอร์ของชาวไซย่านะครับที่วัดพลังได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มากจริงๆนะ ผมรู้จัก Dragon Quest ครั้งแรกก็น่าจะเป็นช่วงที่ภาค ห้า วางจำหน่ายบนเครื่อง Super Famicom นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมน่าจะอายุประมาณสัก เก้า หรือว่า สิบ ขวบนี่แหละ เห็นรูปครั้งแรกก็แปลกใจว่าเฮ้ยมันมันเกมอะไรวะ เป็น Dragon Ball ภาคไหนหรือเปล่า แต่ว่าพอมาสังเกตดูชื่อเกมก็รู้ว่ามันคือ Dragon Quest นี่หว่า คือต้องบอกว่าภาคหนึ่งถึงภาคสี่ผมก็เคยเห็นผ่านตามมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้สะกิดใจอะไรมากมาย เพราะว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ลายเส้นของอาจารย์โทริยามะมันยังยังพีคไม่สุดนะครับ แต่ว่าพอมายุคของภาคห้าแล้วเนี่ยลายเส้นแกพีคมาก มันน่าจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างภาคของฟรีเซอร์กับมนุษย์ดัดแปลงหรือมั้ง ตอนนั้นชื่อของ Dragon Quest ก็เลยติดอยู่ในใจผมมาตลอด ช่วงนั้นเนี่ยผมมีเครื่อง Famicom เป็นของตัวเองแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เพราะว่าเป็นยุคที่ Super Famicom มันครองเมืองพอดี ผมก็เลยใช้เวลาเล่นเกมส่วนใหญ่ที่ร้านเกมกับเพื่อนนะครับ ดังนั้นเกมที่เล่นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเกมต่อสู้อย่าง Street Fighter นะครับ เกมลุยด่านแบบพวก Final Fight อะไรแบบนั้น เพราะว่าค่าเล่นเกมเนี่ยต้องหารกันกับเพื่อนนะ ดังนั้นผมจึงแทบไม่มีโอกาสได้เล่นเกมภาษาสักเท่าไหร่ ถัดมาสักประมาณปีหนึ่งนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปค้างที่บ้านเพื่อน ซึ่งบ้านมันก็มีเครื่อง Super Famicom เป็นของตัวเอง และที่นั่นก็ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอนอกเรื่องไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ วันนั้นเนี่ยผมได้รู้จักกับเกมที่ชื่อว่า Chrono Trigger นะครับ ความรู้สึกทั้งหมดเดี๋ยวหยิบยกไปพูดอีกทีนึงก็แล้วกัน หลังจากที่ผมได้ลองเล่น Chrono Trigger แล้ว โลกของการเล่นเกมของผมก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ผมได้รู้จักกับคำว่าเกมภาษาจริงๆก็น่าจะเป็นตอนนั้นนั่นแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยหยิบจับมาบ้าง แต่ก็เหมือนจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะครับ หลังจากนั้นผมก็หันมาเล่นเกมภาษาสายหลักอย่าง Final Fantasy ด้วย กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องหาทางซื้อเครื่องมาเป็นของตัวเอง เพราะว่าจะไปเล่นที่ร้านเกมอย่างเดียวมันก็เปลืองเงินมากนะครับ เกมภาษามันต้องใช้เวลาเล่นมากกว่าเกมประเภทอื่น ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่าเกมภาษามันไม่ค่อยฮิตในหมู่เด็กไทยหรือเปล่า เกมแนวนี้ก็เลยหาเล่นยากมากนะครับ Dragon Quest ภาคแรกเนี่ยตกมาถึงมือผมก็ในยุคปลายของ Super Famicom แล้ว บอกเลยว่าผมใช้ความชอบส่วนตัวในการผลักดันจนเล่นจบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชอบจริงๆผมโอ้โห ผมขว้างตลับทิ้งไปแล้ว เรื่องของเรื่องก็คือผมผ่านภาคของ Super Famicom มาแล้วนะครับ ทั้งภาพแล้วก็เสียงมันสวยแบบว่าดีเลิศไปแล้วอ่ะ ระบบก็เข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าพอหันกลับมาเล่นของ Famicom เนี่ยมัน เรื่องภาพเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าที่มันหนักสุดก็คือระบบการเล่นที่มันวุ่นวายมากนะครับ คือจะคุยทีนึงผมจะต้องระบุด้วยว่าผมจะหันหน้าไปคุยทางไหนอ่ะ บนล่างซ้ายขวาจะเปิดหีบก็ต้องใส่คำสั่งเปิดหีบนะครับ จะลงบันไดก็มีคำสั่งเฉพาะตัว จะเปิดประตูก็ต้องใส่คำสั่งเปิดประตูแบบนี้ คือรายละเอียดมันยิบย่อยมาก แต่ว่าถ้าจะมองในแง่ดีนะครับ มันก็ทำให้เด็กคนนึงได้หัดเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการอ่านภาษาญี่ปุ่นของผมแบบจริงจัง ผมขอพูดถึงในเรื่องของ Dragon Quest หนึ่ง ก่อนก็แล้วกัน คือมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ราชามังกรที่หลับไหลได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขโมยลูกแก้วแห่งแสงไป ทำให้ความมืดเนี่ยเข้าปกคลุมดินแดนอเลฟกาด พวกปีศาจก็เข้ารุกรานมนุษย์ มันจะเป็นหน้าที่ของผู้กล้าที่จะบุกเข้าไปต่อสู้กับราชามังกรแล้วก็ช่วงชิงลูกแก้วแห่งแสงกลับมา เนื้อเรื่องมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ พูดถึงความยากในการเล่นบ้าง คือ คือยากมากนะครับ ผมคิดว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานในการเล่นเกมภาษามาก่อน อาจจะ อาจจะเล่นไม่จบได้ เพราะว่าโอเคแหละ ภาษาญี่ปุ่นมันมีส่วนแหละครับ แต่ว่าที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ผมว่ามันคือประสบการณ์นี่แหละ คนที่เคยเล่นเกมภาษามาก่อนน่าจะเข้าใจนะ เพราะว่าบางจุดมันอาจจะต้องใช้ประสบการณ์เนาะ คือต้องเดาทางของเกมว่ามันจะไปทางไหนต่อ เพราะว่าสมัยนั้นไม่มีนะครับบทสรุป ผมอาศัยอาศัยการเดามั่วเอาซะมากกว่า แต่ว่าตัว Dragon Quest หนึ่งเนี่ยผมว่าผมน่าจะมีบทสรุปนะ เพราะว่าจำได้คร่าวๆ ปริศนาบางจุดมันยากเกินกว่าที่ผมจะเดาไปต่อได้อะ ความยากบรรลัยของเกมมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่านอกจากระบบที่มันยุ่งยากแล้วเนี่ยศัตรูมันยังเก่งแบบโหแม่งเก่งมากอะ คุณอาจจะโดนฆ่าตายง่ายๆเพียงเพราะว่าคุณข้ามสะพานไปยังอีกฝั่งของแผนที่ คือผมรู้ทีหลังนะครับว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งบอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเราข้ามสะพานไปศัตรูจะเก่งขึ้น คือสมัยนั้นใครมันจะไปอ่านออกวะ นอกจากนั้นนะครับ ระบบการเซฟยังเป็นระบบการจดจำ password ซึ่งมันเยอะมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือน่าจะ ยี่สิบห้า ตัวอักษรได้มั้ง แถมยังเป็นภาษาญี่ปุ่นทุกตัวด้วย ไม่มีเลขปนเลยนะครับ โชคดีที่ผมมีเพื่อนคอยช่วยบอก เพราะมันพอจะอ่านตัวอักษรได้บ้าง ไอ้ที่หนักไปกว่านั้นก็คือจุดเซฟเพียงจุดเดียวของเกมก็คือที่พระราชาแห่งราดาตอม คือถ้าคุณเดินไปถึงเมืองริมันดาวหรือว่าเมลกิโดแล้ว <laughs> เกิดอยากจะเซฟเกมขึ้นมา คุณจะต้องเดินอ้อมโลกแบบโคตรจะอ้อมอ่ะ แถมต้องเจอศัตรูตามรายทางมากมาย ดีไม่ดีอาจจะตายก่อนได้เซฟด้วยซ้ำไป สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Dragon Quest ซึ่งมันแตกต่างจาก Final Fantasy หรือว่าเกมภาษาอื่นก็คือตัวเอกจะไม่มีชื่อนะครับ เราจะแทนที่เขาว่าผู้กล้า เพราะว่าตัวเกมอาจจะต้องการให้เราได้เป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ ดังนั้นการใส่ชื่อของผู้เล่นเข้าไปอาจจะทำให้ให้มันเข้าถึงบทบาทหรือว่าอินกับตัวเกมมากกว่าก็ได้ เริ่มเกมเราจะอยู่กันที่ห้องโถงของปราสาทลาดาตอมนะครับ ซึ่งในห้องนี้จะมีหีบวางอยู่สามใบ คุณจะได้เงินจากหีบแรกหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หีบที่สองเป็นคบเพลิง หากคุณต้องลุยเข้าไปในดันเจี้ยนโดยไม่มีคบเพลิง คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีทางผ่านแน่ หีบสุดท้ายคือกุญแจนะครับ กุญแจที่จะต้องใช้เปิดประตูออกจากห้องนี้ก่อนที่สุดท้ายคุณจะต้องกดคำสั่งลงบันไดเพื่อลงไปยังชั้นล่างของปราสาท นี่เป็นการฝึกฝนเบื้องต้นให้ผู้เล่นได้คุ้นเคยกับระบบของเกมนะครับ ก่อนที่คุณจะต้องออกไปด้านนอกเพื่อผจญภัยในโลกกว้างต่อ ที่ทุ่งหญ้าด้านนอกนะครับ ศัตรูตัวแรกที่คุณจะได้เจอก็คือสลามตัวสีฟ้า คือมันไม่เก่งหรอกแต่ว่ามันน่ารำคาญนะ มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินซื้อของ ถ้าผมจำไม่ผิดคุณจะได้ค่าประสบการณ์แล้วก็เงินจากมันอย่างละหนึ่งนะครับ จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองเนี่ยน่าจะต้องใช้ค่าประสบการณ์ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ หน่วย หมายความว่าคุณจะต้องสู้กับสลาม เจ็ดถึงสิบ ครั้ง ฟังดูอาจจะไม่เยอะแต่ว่าค่าประสบการณ์ช่วงหลังที่ต้องการก็คือ หนึ่งพัน หน่วยขึ้นไป พวกสลามนี่ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องประสบการณ์ว่าแย่แล้วแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยแย่กว่าอีกนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเราจะมีเงินติดตัวมาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น เงินจำนวนนี้คุณจะซื้อได้แค่โล่ราคา เก้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการซื้อดาบทองแดงราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ต้องเก็บเงินพักใหญ่เลยแหละ คิดดูว่าได้จากสลามตัวละบาทนะครับ แต่ก็แนะนำให้ซื้อโล่ก่อนดีกว่า เพราะว่าแค่สลามก็ทำให้คุณตายได้แล้วอ่ะ เลือดที่เลเวลหนึ่งของเราน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก อืม สิบหก หน่วยมั้ง สลามมันตีทีละประมาณ สองสาม หน่วยถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โชคดีอย่างที่ภาคนี้ศัตรูจะออกมาแค่ทีละตัวเท่านั้น แต่ว่า ถ้าเป็นภาคสองเนี่ยมันจะออกมาตามขนาดของศัตรูยิ่งศัตรูตัวเล็กมันก็จะยิ่งออกมาเยอะนะครับแน่นอนว่าคุณอาจจะโดนแก๊งสลามตบตายเอาง่ายๆในตอนแรก ดันเจียนแรกที่เราจะได้เข้าไปสำรวจก็คือสุสานแห่งผู้กล้าโรโตะนะครับเป็นการบอกเราไกลๆแล้วว่าจากนี้ไปคุณจะต้องพกคบเพลิงติดตัวตลอดเวลาเพราะว่าข้างในเนี่ยคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปครับที่นี่ไม่มีศัตรูให้คุณได้สู้ แล้วก็เรื่องที่น่ารำคาญอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ในการเก็บไอเทมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ มันน่าจะเก็บไอเทมติดตัวได้ประมาณหกหรือว่าแปดชิ้นนี่แหละซึ่งไอไอเทมชนิดเดียวกันตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปมันจะไม่รวมกันนะครับคือเช่นถ้ามีสมุนไพรสองชิ้นมันก็จะกินพื้นที่สองในแปดไปเลย นอกจากจะต้องปวดหัวกับการจำว่าคำสั่งไหนทำอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ผมจะต้องมานั่งปวดหัวกับการบริหารพื้นที่จัดเก็บไอเทมอีกนะครับ แต่ว่ายกเว้นอย่างหนึ่งก็คือกุญแจเวทมนต์กุญแจเวทมนต์เนี่ยมันสามารถรวมเป็นก้อนได้อืมแล้วก็มันน่าจะซื้อสูงสุดได้หกชิ้นเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันหรือว่าทางผู้สร้างเขาอาจจะสงสารที่เราจะต้อง ต้องเดินไปซื้อไกลก็ไม่รู้นะครับ พูดถึงกุญแจเวทมนต์แล้วก็ขอเสริมอีกหน่อยนึงก็แล้วกันนี่ถือเป็นไอเทมสำคัญเลยนะครับมันใช้เปิดประตูได้หลายบานที่สำคัญต่อเนื้อเรื่องกุญแจนี้เราจะต้องไปซื้อที่เมืองริมันดาวซึ่งระยะทางเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลจากเมืองลาดาตอมที่เป็นจุดเริ่มต้น คุณจะต้องเก็บเงินเก็บเลเวลในระดับหนึ่งถึงจะไปยังเมืองนั้นได้เพื่ออะไรรู้ไหมครับใช่แล้วเพื่อซื้อกุญแจเวทมนต์มาเปิดประตูที่ปราสาทลาดาตอมซึ่งข้างในก็จะมีกุญแจเวทมนต์ขายเหมือนกันเลย ปกติแล้วเกมทั่วไปเมื่อเราช่วยเจ้าหญิงกลับมาได้แล้วตัวเกมก็น่าจะจบลงเนาะ แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่นะครับเจ้าหญิงที่ถูกจับตัวไปตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยถูกจองจำอยู่ที่ถ้ำบึงพิษโดยมีเจ้ามังกรร้ายสีเขียวคอยคุ้มกันไม่ให้หลบหนีซึ่งต้องบอกว่ามังกรตัวนี้มันเก่งมากนะครับเก่งแบบที่คุณจะต้องมีเลเวลในระดับยี่สิบขึ้นไปถึงจะถึงจะพอสู้ได้อะผมว่า เมื่อเราช่วยเจ้าหญิงได้แล้วเนี่ยเราจะได้รับไอเทมที่มีชื่อว่าหัวใจของเจ้าหญิงมาเก็บไว้ไอเทมนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะคอยบอกตำแหน่งของไอเทมสำคัญอ่าอย่างเครื่องรางของผู้กล้าโลโตะซึ่งถ้าเราขาดเครื่องรางไปก็จะไม่มีทางจบเกมเกมนี้ได้เลย ไอเทมสำคัญจริงๆของเกมมีแค่สามอย่างเท่านั้นนะครับหนึ่งก็คือไม้เท้าเมฆฝนซึ่งหลับไหลอยู่ภายในหีบลึกลงไปในวิหารเมฆฝนซึ่ง ซึ่งการจะได้มันมาเนี่ยต้องทำการแลกเปลี่ยนกับพินสีเงินที่เก็บได้จากสุสานกาไรนะครับสองก็คือหินแสงอาทิตย์แน่นอนว่ามันอยู่ไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นเลยเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีกุญแจเวทมนต์ซะก่อนถึงจะเปิดเข้าไปยังชั้นใต้ดินของปราสาทลาดาตอมได้หินนี่อยู่ข้างใต้ปราสาทของเรานั่นเองนะครับสองสิ่งนี้เมื่อสอดประสานรวมกันมันจะกลายเป็นหยดน้ำสีรุ้งที่จะคอยสร้างสะพานทอดยาวไปยังดินแดนปีศาจแต่ว่าการที่จะรวมมันได้เนี่ยคุณจะต้องมีไอเทมชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือสัญลักษณ์แห่งผู้กล้าโลโตะหรือว่าเครื่องรางของผู้กล้าโลโตะนั่นเอง มาพูดถึงดาบแห่งผู้กล้าโลโตกันบ้าง เราสามารถพบเจอมันได้ที่ด้านในของปราสาทราชามังกรนะครับ แม้ว่าทางไปหามันอาจจะซับซ้อนไปหน่อย คือถ้าไม่มีดาบเล่มนั้นผมว่าน่าจะสู้กับบอสใหญ่ ไม่ได้มั้ง อืม น่าจะไม่ได้นะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือเกราะแห่งผู้กล้าโรโตนะครับ ที่จะพบเจอมันได้ที่เมืองร้างดอมโดล่า เกราะนี้จะสร้าง barrier พิเศษให้เรานะครับ เมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยการเดินผ่านบึงพิษ หรือว่า barrier เราจะไม่เสียพลังเลย แถมค่าเลือดก็จะเด้งขึ้นทุกครั้งที่เราก้าวเดินด้วย ไอ้สิ่งที่มันตลกก็คือตอนที่ผมเจอกับบอสใหญ่นี่แหละ ซึ่งกว่าจะฝ่าเข้าไปถึงตัวมันก็โอ้โห ยากบรรลัยนะครับ เราจะต้องมาตอบคำถามของมันนะครับ อันนี้มันคลาสสิกมากๆเลย ถ้าใครเคยเล่นต้องอาจจะต้องจำได้แน่นอน เพราะว่าราชามังกรมันจะถามเราว่าเราจะยอมเป็นพวกของมันไหม แล้วมันจะมอบโลกใบนี้ให้เราครึ่งหนึ่ง ถ้าเราตอบตกลงน่าจะสองครั้งหรือมั้ง เกมก็จะจบลงทันทีนะครับ แน่นอนว่าที่อุตส่าห์เล่นมาก็ <laughs> ก็จบลงตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าหากว่าเราตอบปฏิเสธไปเราก็จะได้สู้กับราชามังกรทั้งสองร่างนะครับ อยากจะบอกว่าโอ้โหแม่งเก่งทั้งสองร่างเลย เมื่อเอาชนะมันได้ก็จะพบกับฉากจบของเกมนะครับ จริงๆเนื้อเรื่องมันก็มีแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าที่ประทับใจผมก็คือปริศนาต่างๆที่คุณโฮริอิเขียนขึ้นมานี่แหละ มันดูน่าจดจำมากกว่าเกมอื่นที่ผมเคยเล่นนะ Dragon Quest ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Dragon Warrior เพื่อวางขายในฝั่งตะวันตกนะครับ ตัวเกมถูกปรับไปหลายส่วนเลย หลักๆก็คือกราฟิกของเกม ตัวผู้กล้าเนี่ยสามารถหันหน้าไปตามทิศทางที่เดินได้แล้ว เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ตัวละครจะหันหน้าไม่ได้นะครับ ดังนั้นเวลาคุยจะต้องเลือกว่าเราจะหันหน้าไปทางไหน ภาษาก็เป็นสากลมากขึ้น ว่ากันว่าระบบการคิดเลเวลแล้วก็การคิดเงินเนี่ยถูกปรับใหม่ให้มันให้มันสมดุลกว่าเดิม อันนี้ผมลองแล้วน่าจะจริงนะครับ สลามเนี่ยจากเดิมให้เงินแค่หนึ่งบาท มันน่าจะกลายเป็นสองบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ระบบการเซฟก็น่าจะเปลี่ยนจากระบบการจดจำ password มาเป็นระบบการใช้ฐานเซฟแทน อันนี้ถือว่าดีกับผู้เล่นมาก ตัวเกมถูก port ไปลงให้กับ Game Boy Color ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ port ไปทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองเลย ส่วนตัวเล่นไม่จบนะครับเวอร์ชัน Game Boy Color เลยบอกไม่ได้ว่ามันต่างจากต้นฉบับตรงไหนบ้าง แล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คงเป็นการรีเมคยกเครื่องครั้งใหญ่ไปลงให้กับเครื่อง Super Famicom นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นไปแบบแพ็คคู่ทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองเช่นกัน คือถ้าไม่นับกราฟิกแล้วก็เสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คงเป็นระบบการเล่นที่ดีขึ้น การตัดคำสั่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเช่นการขึ้นลงบันไดนะครับ ส่วนในการเปิดหีบการสำรวจการเปิดประตูเนี่ยทุกอย่างมันถูกรวบไว้เป็นปุ่มเดียวกันแล้ว อันนี้คือดีงามสำหรับผมมากเลย มันทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ ช่องเก็บไอเทมที่ผมชอบบ่นว่าไม่พอเนี่ย ภาครีเมคนี้น่าจะเพิ่มถุงใส่ของให้เราขึ้นมาแล้ว มันก็ทำให้ผมเก็บของได้มากกว่าเดิมด้วย สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็แนะนำให้ลองเล่นภาครีเมคไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่าย ภาพก็สวยดนตรีก็เพราะ ยิ่งสมัยนี้ไม่ต้องไปวุ่นวายหาเครื่องหาตลับมาเล่นละ ขอแค่มีคอมเครื่องเดียวนะครับ ก็เล่นบน Emulator ได้แล้ว เอาจริงๆมันยังมีเวอร์ชั่นมือถือด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยอัพกราฟิกใหม่ทั้งหมดเลย เล่นง่ายกว่าเดิมร้อยเท่า เลเวลขึ้นง่ายเงินก็เยอะกว่าเดิม เพราะว่าผมเคยเล่นเวอร์ชันของ พี เอส สี่ มาก่อน ซึ่งก็ น่าจะ port มาจากมือถือนั่นแหละ เพราะว่าผมดูแล้วมันคล้ายกันนะครับ เวอร์ชันนี้น่าจะมีแค่ตัวภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ภาษาอังกฤษน่าจะไม่มี ผมเชื่อว่าหากเพื่อนๆได้ลองเล่นแบบจริงจังแล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องหลงรักเกมนี้แน่นอน เพราะว่าจากวันนั้นที่ผมเล่นภาคแรกจบจนมาถึงวันที่ผมได้ ได้ลองเล่นภาค สิบเอ็ด เนี่ย ความรู้สึกมันแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ Dragon Quest เขามีกลิ่นอายที่เฉพาะตัวมากเลย คนที่เคยสัมผัสน่าจะเข้าใจได้ดี โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบชอบ Dragon Quest มากกว่า Final Fantasy นะ ชอบความเป็นทุ่งสีเขียว ชอบความเป็นผู้กล้านะครับ ชอบบึงพิษ ชอบคาถาลูล่า ชอบเมตันสลาม แต่ว่า <laughs> ที่เกลียดก็คือเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่มันเปลี่ยนชื่อทุกอย่างไปหมดนี่แหละครับ โดยเฉพาะคาถาที่มัน โอ้โห มันมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว เช่น ไอ้คาถาฟื้นพลังโฮอิมี่เนี่ย โฮอิมี่ เบโฮอิมี่ มันเปลี่ยนเป็นฮิล ฮิลมออะไรเงี้ย มัน <laughs> คือมันไม่ work สำหรับผมเลยอ่ะ โอเค บ่นมาเยอะแล้วนะครับ เอาเป็นว่า อี พี หนึ่งเนี่ยผมขอตัวไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ที่ อี พี สอง นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ